พระครูวิเวกพุทธกิจ Luang poo Sao กันตสีโล วัดดอนธาตุ ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พระธาตุ Luang poo Sao พระธาตุถ่ายจากของจริง ศาลา วัดป่าบ้านตาล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อันว่าพงศ์พันธุ์เชื้อ ตายายพ่อแม่เฮานั้น ควรที่นบนอบไหว้ยอไว้ที่สูง ผลาบุญตามค้ำ แนมนำผู้ส่ง ปรารถนาอันใด คงสินลาภได้โดยด้ามดังประสงค์ พญาธรรม Luang poo Sao กันตสีโล